ครับได้ ดูคลิปการปลูก กะเพราแล้วก็โหระพาแล้วทีนี้ผม จะมา ดูนะครับ ว่าผลงานการปลูก พริกเนี่ยนะครับต้นพริกเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับใน ลิมาเปรูในลาตินอเมริกานะครับในที่ที่ ดินแห้งมากๆเป็นดินทะเลทรายนะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่า ผลงานเนี่ยออกมาไม่ดีเลยนะครับคือใบหงิกงอ หงิกงอไม่มี ดูแล้วแบบ หาอนาคตอนาคตเนี่ยแบบว่าดูแล้วหาไม่เจอเลยนะอันนี้เป็นเป็นเรื่องของ การที่มีพวก แมลงมีเพลี้ยอะไรต่างๆนานามากมายเลยนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับคือผมคิดว่าเรื่องของ biodiversity เนี่ย สำคัญมาก คือการที่มีแมลงมีอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็มองมองคนละแบบนะฮะมองในแง่ว่าอุดมสมบูรณ์เนี่ยอุดมมากนะครับเพราะว่า ทำให้มีนก บินอยู่ มากมายเลยนะครับที่นี่ ผมก็จะเห็นนกที่เป็น นก แร้งนะครับเมืองไทยเรา ไม่เห็นแล้วนะครับ มีเหยี่ยว มีแร้งมีนกทุกประเภทเลยนะครับเป็นเมือง ที่สามารถมาดูนกได้แต่ว่าผลงานของเรานะครับ ถ้าเทียบกับว่าเมื่อกี้ ที่ได้ดู กะเพรากับโหระพาไปแล้วคือกะเพราที่ปลูกใน ในพอตในกระถางเนี่ยดีนะครับ ปรากฏว่าพอมาทำแบบเดียวกัน ด้วยการปลูกต้นพริกในกระถางปรากฏว่าไม่ดีนะครับมีมีแมลง ก็มีแมงแล้วก็แบบบางทีก็ คนสวนเข้ามา ก็มีฉีดยาบ้างนะครับ พอฉีดยาไปเนี่ย ก็ปรากฏว่า มีพวก หนอนพวกอะไรต่างๆนานาตายไป นะครับก็ สภาพ สภาพก็แสดงให้เห็นว่าใน กรุงลิมาเปรู หากจะปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็คงต้องต้องยอมรับว่า สภาพอาจจะ ไม่เหมาะทีเดียวนะครับในการปลูกอาจจะต้อง ปลูกในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปิดนะครับอาจจะเปิดแบบนี้ไม่ได้ถ้าในสวนอย่างนี้ โอกาสที่จะถูกพวกแมลงพวกอะไรต่างๆนานามาเนี่ยนะครับ สูงมากๆนะครับสูงมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็จะมีบางบางอย่างอย่างตะไคร้เนี่ยนะครับตะไคร้ก็ขึ้นดีตะไคร้ขึ้นดี นะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าพืชบางประเภท สามารถอยู่ได้ขึ้นได้แม้ว่า จะอยู่ในสภาพที่ทุรกันดารนะครับ คือคือในแง่ของน้ำเนี่ยมีน้อย ก็ยอมรับว่าในลาตินอเมริกา โดยเฉพาะที่ลิมาเนี่ยนะครับ ไม่มีฝนตกนะครับ ก็ ทำให้ ผักหญ้าทั้งหลายแหล่เนี่ย จะต้องเป็นพวกประเภทที่ไม่ต้องการน้ำมากถึงจะอยู่ได้นะครับ